สบายดีพี่น้อง เอามาเบิ่งแท่นเครื่องป๋าเหลาใกล้เสร็จไป อันนี้รื้อลงแล้ว สิเปลี่ยนปั๊มใหม่
อ๋อ มันก็เป็นลำเป็นลำอยู่ดอก เดี๋ยวจะคุยกันอยู่ โอ้โห เจ็บเบิดเลย
บ้า ฝีมืออีหลีว่ะป๋าเหลา บัดข่อยตัดมันคือบ่ตรงจังซี่นะวะ
แล้วแต่เหล็กหนาเหล็กบาง เหล็กบางเฮาก็ลาบเร็ว เหล็กหนาก็ลาบช้า
จวด แน่นอนบ่ เอฟซี
ไปเลยพี่ เอาไปลองมาหน่อย เสียงกัน ตัวนั้นได้บ่ได้ เดี๋ยวเพิ่นขี่เด้อหนุ่ม โอ้ย แต่ต้องมีคือเดี๋ยว
สั่นเลย ขี่บ่ถืก
เดี๋ยว เอา
เจ้าบ่เอามือจับโลดบ่าว เจ้าจะมือจับดังเลยเจ้า
แม่น
ดังเลย
คุ้มค่าบ่ล่ะ
แม่น บ่ ลุงเฮ็ดได้อยู่ เอ๊ะ ตัวใดข้างใดวะเฮ้ย ฮะ บ่แม่นตัวใดวางอยู่นั่นนี่ แต่ตัวใดมันเกี่ยวมาใหม่
ของมาส่ง
ใช่ อีหยัง
เสื้อผ้า
เธอบอกมันวางไหน เธอบอกวางไหน
เออ
เอา มื้ออื่นก็แล่นได้เหรอตัวนี้ อันนี้สิแล้วเหรอ มื้ออื่นก็แล่นได้ตัวนี้
เกี่ยวนี่เปียว
ได้ละ นั่นแหละ จ้ะ ต้องเอาไล่นี่ เอ้ย เอาไล่ตามงามมัน
ใกล้สิแล้วแล้ว ยังทางนี้ครับ จักสิว่าจั่งใดเนาะ FC
จักเขาได้ยินบ่ได้ยินเว้า
โอ้ย เป็นหยังสิบ่ได้ยินเนาะ ข้อยเว้าเนาะ
ตัวไหนอยู่
เออ เอาเกี่ยวเนี่ย นี่เป็นเรื่องไคแน่นอน
แต่
ว่าสิบ่ทันได้จัดระดับ แกนตัวเป็นแต่ว่าเฮาได้สูตรใส่กับวินเฮาได้แม่นบ่ล่ะ เฮาจั่งออกทีหลัง
สมองป๋าเหลาอีกแล้วมึง เสาเฮือนสิบ่หักซะบ่ <laughs> คานเทิงมันสิบ่หักก่อนบ่ เป็นทรงใด
วันนี้สัปเหร่อพาน้องมุกมาดูรถ
ยังอยู่เหมือนเดิม
พอได้เอาตัดเศษเหล็กไหม
ฮ้อน ฮ้อน อย่าไปหาจับทั่วทีป แม่นบ่ นี่แท่นเก่ามัน อันนั้นปั๊มคันไหนลุง คันนี้บ่
เดี๋ยวขึ้นนี่ กำลังสิซื้อเหล็กมาขึ้นอยู่ ให้เดี๋ยวตลาดมาเห็นตรงนั้นเป็นเหล็กแล่นตลาดให้มันเฮ็ดบ่ได้หยังดอก กูไปเบิ่งหม่องอันลงหินว่ามันเที่ยงจังมา ลงแม่มันบ่ปาน โอ้ย
ลงหินให้ฝรั่งกันบ่
ไอ้เบิดอยู่ตัวแสนหนึ่งแต่มันเอาแบบนี้ นี่จะเอาเงินเกี่ยวกัน มึงว่าแก๊สมันเบิดไง แก๊สก็ฮ้อน
แก๊สมันเบิดมันคือจุดติดอยู่
น่ะ มันไปตู้ยังไง
มันบ่จวด
มันจวดอยู่
มันยากฮ้อน เย็นเบิดแล้ว มันก็บ่เดี๋ยวเรียนของมันเด้อ 2 อาทิตย์พอแล้ว มันก็บ่ มันก็ลูบมันเบิ่ง ลูบอยู่หั่นล่ะ
ลูบอีหยังคักแน่
มันก็ว่าเป็นสั่น เดี๋ยวก็ว่าที่งามอยู่บ่เดินแล้วมึงว่า
มีแต่สิเอางามอย่างเดียวเนาะ
งามมันพอดีตัวดอยมันงาม มันก็บ่งาม อันเทิงงามเทิงเฮ็ดแบบงี่เง่าแม่น ทีนี้ก็บอกกูว่าตั้งแต่ที่แม่ปอพ่อ กูจะได้ดอกคันนั้นกูว่าซั่น
เห็นบ่ ส่ำเลเซอร์เลยว่ะ ภาพตรงเป๊ะ เนียนกริบ
เว้าจะหาว่ามันคุย แต่มันหัวแก๊สใหม่มันบ่ได้เจียได้ไหนนี่เนาะยุ่น
โอโต้นี่จะอายเนาะ โอโต้นี่อายเลยเอาดิ สักเจ็ด
บ่ได้เฮ็ดตั้งแต่มื้อวานนี่ล่ะ
ไปจับแต่วานนี่มั้ง
สิไปขับรถ เพราะยากขับรถเจ็ดนะ โอ้ บอกฝรั่งมันยังจำได้อีกว่า อันเพิ่นถามหารถเจ็ดเฮานะ นี่บ่ฝากนี่
จะได้ปีกับบ้านสิดิ
เออ โอ้ เตรียมแล้วก็บ่เปล่า
เดี๋ยวได้เกขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยรถเขามึงเก็บมาเมื่อวานนี่
โอ้ ก็บ่เมาแฮง ฝรั่งกินนำใดส่ำหนึ่งบ่มีเมาเด้อ
โอ้ ทำส้มโอ้
ฝรั่งนี่บ่เมายังไงเด้อ อ่ะ คลิปนี้เอาส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณ FC หลายๆ ครับ สำบายดี